กลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สองของรายการ World Cup สองพันยี่สิบสอง Mania ครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อ่ากันอีก สิบสอง คู่นะครับ หลังจากที่ช่วงแรกเราได้เกริ่นคร่าวๆแล้ววิเคราะห์ไปแล้วสี่คู่นะ ตอนนี้เหลือ สิบสอง คู่สตาร์ทเต็มๆครับ เอ่อวันอังคาร ยี่สิบสอง วันพุธ ยี่สิบสาม แล้วก็พฤหัส ยี่สิบสี่ สามวันรวดวันละสี่คู่จัดเต็มไปครับ เดี๋ยวดูว่ามีใครเจอใครบ้าง ทวนอีกสักรอบนะ ก็กลุ่ม เราจะไม่ไม่ไม่บอกว่าเป็นกลุ่มไหนแล้วกันนะครับ เราเป็นว่าเอาบอกว่าเป็นคู่ไหนบ้างดีกว่า คือในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ห้าโมงเย็นเป็นอัลจีเรียกับซาอุ สองทุ่มเดนมาร์กกับตูนิเซีย ห้าทุ่มเม็กซิโกโปแลนด์ ตีสองฝรั่งเศสออสเตรเลีย ยี่สิบสาม พฤศจิกายนวันพุธนะครับ ห้าโมงเย็นโมร็อกโกโครเอเชีย สองทุ่มเยอรมันญี่ปุ่น ห้าทุ่มสเปนคอสตาริกา ตีสองเบลเยียมแคนาดา วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ห้าโมงเย็นสวิตเซอร์แลนด์แคเมรูน อุรุกวัยเกาหลีใต้ สองทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มโปรตุเกสกาหน้า ตีสองเป็นของบราซิลเซอร์เบีย ไล่เรียงตั้งแต่อาร์เจนกับซาอุคู่นี้ไม่ต้องคิดมากครับ อาร์เจนตินาจะชนะซาอุดิอาระเบียแบบขาดลอยผมว่าสี่ประตูต่อศูนย์ต้องมี อาร์เจนจะถล่มซาอุเลย ตั้งแต่เกมแรก นะครับ คือไม่ต้องแต่เกมแรก คือเกมแรกเจอซาอุก็ต้องถล่มแล้วแหละ <laughs> แล้วส่วนจะเพราะว่าเจอเม็กซิโกโปแลนด์นะไม่ไม่ได้บูกว่าทาง ซาอุแน่นอนซาอุน่าจะอ่อนที่สุดในกลุ่ม ไม่ได้ดูถูกนะครับ แต่ดูจากตามชื่อชั้นและหรือตัวผู้เล่นอะไรแล้วเม็กซิโกยังมีตัวดังๆบ้าง โปแลนด์มีตัวดังๆบ้าง อาร์เจนตินาไม่ต้องพูดถึง ซาอุไม่ค่อยรู้จักเลยนะครับ จะบอกซาบิโอจาเบอร์ซาอิดโอไวรันเก่าไปแล้วครับ อันนั้น บางคนยังไม่เกิดเลยเนี่ยระดับบอลโลกเก้าสี่ <laughs> เก่าจริงอันนั้น อ่า ทางอาร์เจนตินาใช่ไหมครับ ปีนี้รอบนี้ลีโอเนลสคาโลนี่เป็นโค้ชนะ อดีตนักเตะของลาคอรุญญาใช่ไหมลีโอเนลสคาโลนี่แต่เมื่อก่อนอยู่ลาคอรุญญาไง เดปอร์ติโวลาคอรุญญา ลาลิก้าสเปน สมัยก่อนนะครับ ที่ไปขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ตอนนั้นมีรอยมาคายด้วย ขับเคี่ยวลุ้นแชมป์มาทางเรอัลมาดริดแล้วก็เรอัลโซเซดาด นะครับแยกกันสามทีมลาคอรุญญาหรือมาดริดโซเซดาด มีเลโอเนลเมสซี่เป็นเดอะแบกของทีมชาติคิดอะไรไม่ออกบอกเมสซี่ มีแต่เมสซี่ รู้จักใครบ้างเมสซี่ <laughs> แน่นอนถามแฟนบอลส่วนใหญ่ถ้าถ้าพูดถึงอาร์เจนตินารู้จัก <laughs> ต้องมีเมสซี่อยู่แล้วนะครับ และยังมีคนอื่นเข้าอีกมาเพียบนี่ด้วยมาเพียบเลยครับไม่ใช่เป็นอังเคิลดิมาเรีย นะครับ แล้วก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ของทางไบรตันก็ติดนะฮะ ติดชุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีลิซานโนมาติเนสของแมนยู ปาปูโกเมสที่เคยอยู่อตาลันตาตอนนี้ย้ายไปซีบียาก็มานะครับ ปาปูโกเมสตัวเล็กๆ เปาโลดีบาร่าแจ้งเกิดอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ไปตกตะกำลำบากอยู่ที่ยูเว่ตอนนี้มาแจ้งเกิดกับโรม่าเลยได้ติดทีมชาติมาด้วยครับ แล้วก็ นิโคลัสตายาฟิโก้ของทางอาเจกก็มาด้วยนะครับ รวมถึงลาตาโรมาร์ติเนสอย่าสับสนนะมันมีลิซานโดมาร์ติเนสใช่ไหมอันนี้ลาตาโรมาร์ติเนสมันกองหน้าของทางงูใหญ่อินเตอร์มิลาน อินเตอร์นั่นแหละนะครับ แล้วก็เอมิเลียโนมาร์ติเนสโกของทางแอสตันวิลล่าก็มาด้วยนะครับ โอตาเมนดี้ของเบนฟิก้าก็มาโอตาเมนดี้ใช่ไหมจำได้ใช่ไหม บ่อน้ำมันดีๆเลยสมัยก่อน นะครับโดนขุดกระจุยเลยนะครับแล้วก็คัวกินคอเรอากองหน้าของทางอินเตอร์ที่เป็นเพื่อนร่วมชาติของทางลาตาโรมาร์ติเนสก็ติดมาด้วยกองหน้าอินเตอร์ทั้งคู่อาเจนทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ชูเลียนอัลวาเรสก็มา โรดิโกเดอปอของแอตมาดริดที่เคยอยู่อูดิก็มา แล้วก็เลอันโดปาเรเดสโอ้โหย้ายไปหลายทีมมากผมงงหมดแล้วไม่รู้อยู่ไหนแน่เปเชยูเว่หรือว่าโรมา งงไปหมดแล้วครับย้ายไปเรื่อยเปื่อยพเนจรแล้วเกิน นะครับนี่ครับนี่นักเตะของทีมชาติอาร์เจนตินาส่วนทางฝั่งซาอุผมแทบไม่รู้จักเลยอันนี้ว่าฟันคู่นี้ก็ฟันคงได้ไม่ยากดูแล้วยังไงอาร์เจนชนะแน่นอนน่าจะชนะขาดผมว่าให้สี่ลูกดูได้จะทำได้ไหม นะครับทีนี้อีกคู่นึงครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่เราเรียงตามเวลานั้นเราไม่เรียง A B C D นะครับเราเรียงตามเวลา ต่อไปเป็นเดนมาร์กกับทางตูนิเซีย ตูนิเซียมีตัวพร้อมเหมือนกันนะ มีเอลเยสชาคิลี่ใช่ไหมนักเตะของโคโลนเอลเยสชาคิลี่ แล้วก็ วอบบี้คาสรีแต่โดยรวมส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักตูนิเซียรู้จักทางเดนมาร์กมากกว่า เดนมาร์กมีเยอะมากมีอันเดรคอร์เนลิอุสเยสเปอร์ลินสตอมโทมัสเดอรานี่นะครับแล้วก็เปียร์เอมิฮอยเบีย ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแน่บางทีก็เรียกฮอยเบียฮอยเบิร์กฮอยแบกฮอยเบียกฮอยอะไรก็ช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเป็นของนักเตะสเปอร์เป็นนักเตะสเปอร์แล้วกัน นะครับแล้วก็ดริดลอนโนโกของยูเนียนเบอร์ลินก็มานะคริสเตียนอีริกเซนก็ติดด้วยนะครับตอนนี้เป็นกองกลางของแมนยูนะครับเมื่อก่อนอยู่อะไรนะสเปอร์กับอินเตอร์ เยนสไตเกอร์ลาเซนนี่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ ยูซุโบเซนอ่านน่าจะรู้จักกันดีอยู่ลาสิก นะครับโรเบิร์ตสคอปของฮอฟเฟนไฮม์ นะครับ แล้วก็คริสเตียนนอร์การ์ดคุ้นคุ้นไหม รัสมุสเกนเฮนเซนไม่น่ารู้จัก โยนัสวินโอ้โหเชื่อไม่ค่อยดังแล้ว โยคิมอันเดอร์เซน จำได้ใช่ไหมครับนักเตะของคริสตัลพาเลซที่เคยทำให้ดาวินนูนเยสหัวไปโขก ก็ติดด้วยนะทีมชาติเดนมาร์กชุดนี้ ตอนนี้อยู่พาเลซแต่เป็นนักเตะของเดนมาร์กไง โยอาคิมอันเดอร์เซน แล้วก็โกครับโอลิเวอร์คริสเตนเซนของทางแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ก็มาด้วยนะครับโอ้โหน่าสนใจน่าสนใจหลายคนเลยนะรวมถึงแคสเปอร์ชไมเคิลอะไรอย่างนี้ก็ติดด้วยนะครับ ก็น่าสนใจแต่ผมว่าเดนมาร์กมีโอกาสชนะตูนิเซียสูงมากผมว่า สองศูนย์ นั่นทีมโคนมเดนมาร์กจะชนะตูนิเซีย สองศูนย์ ฟันธง รองไว้ก่อนเลยรอไว้ก่อนเลยนะครับ รองและรอ โอเคไหมมีรออ่างงูกับรออ่าง ต่อไปเป็นเม็กซิโกกับโปแลนด์คู่นี้สนใจมากครับเพราะว่าเป็นเกมที่เหมือนครับ เป็นการแย่งเข้ารอบกันไกลๆเพราะ ในกลุ่มนี้ผมมองไว้ก่อนแล้วอาร์เจนเข้ารอบแน่ซาอุตกรอบแน่ และดีไม่ดีแพ้สามนัดรวดแจกแต้ม เกลี้ยงเลยนะครับไม่ได้สักคะแนนหนึ่ง น่าจะแพ้หมดอ่ะโดยแล้วแพ้อาร์เจนแพ้เม็กซิโกแล้วก็แพ้โปแลนด์นะ เขาเรียกว่ารอไว้ก่อนเลยอยู่ที่ว่าไอ้ทีมนี้มันเหนือกว่าเขาอะ จะตั้งไว้เท่าไหร่ อ่า คู่นี้ผมว่าสูสีมากโอกาสเสมอสูงมากแต่ถ้ามีผู้ชนะผมจะช่วยเม็กซิโกเบียด สองประตูต่อหนึ่งหรือสามประตูต่อสอง คือแบบเบียดอ่ะเกือบแบบปลายจมูกมากอ่ะทีเนี้ย เม็กซิโกมีใครบ้างครับโปแลนด์มีใครบ้างครับเอามาดูกันเลยครับ เม็กซิโกโอ้โหมีลาอูคิมิเนสนะครับมิดฟิลด์หน้าหล่อของทางวูฟนะครับ แล้วก็เออร์วิงโลซาโน่นะครับของนาโปลี นะครับก็มาด้วย นะครับอันเดรส กัวดาโดกัปตันทีมเลยนะครับ แล้วก็กิเยโมโอชัวโกผมแบบยุ่งๆใช่ไหมก็มาด้วย นะครับส่วนทางฝั่งของโปแลนด์ก็แน่นอนครับไม่พ้นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ หรือเลวานนั่นเองนะครับติดมาแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ทีมชาติเนี่ย แล้วก็มีตัวอื่นเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นคริสตอฟ ปิออนเชก วอยเซกเซตนี่ นะครับแยนเบนาเล็ก นะครับแล้วก็ปิโอเตอร์ซินสกี้ นะครับอาคาดิอุสมิลิกโอ้โหของทางยูเว่ก็มาด้วย นะครับรวมถึงลูคัสโครุปสกี้โกของทางโบโลญญานะครับ แล้วก็แมตตี้แคสของแอสตันวิลล่า นะครับคามิลกาบาร่าโกใส่หน้ากากของทางโคเปนเฮเกนก็มาด้วยนะครับโอ้โหเพียบ นักเตะโอ้โหเขาเรียกว่า พร้อมเนี่ยก็รวมถึงตัวเก่าอย่างเกอร์เซกอสเคโชเวียกยังติดอ่ะ คามิลกิกโรเบิร์ตกัมนี่ นะครับโอ้โหเพียบ นะผมว่าเม็กซิโกไม่แพ้ ไม่น่าแพ้ไม่รู้มันอะไร แล้วก็ฝรั่งเศสกับออสเตรเลียโอ้โหคู่นี้ แชมป์เก่าครับฝรั่งเศสเจอออสเตรเลีย ออสเตรเลียมีใครบ้างครับมีเมทิวเล็กกี้ อารอนมอย บางคนเรียกอารอนมัว เอ็ม โอ โอ วาย มันน่าจะมอยเปล่าวะ เนอะ แล้วก็ แมทธิวไลอันเป็นโกนะครับเมื่อก่อนอยู่ไบรตันใช่ไหมอืม นั่นแหละประมาณนี้คร่าวๆส่วนทางฝรั่งเศสครับ รอบนี้ติดเพียบเลยครับอูโกโยริสนะครับโอลิเวียชิลูก็ติดคาริมเบนเซม่าก็ติดนะครับมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็มี อาเดลาบิโอโอ้ยังมา อิบราฮิมาโกนาเต้ เอดูอาโดคามาวิงกาโอ้ของแทงเรอัลมาดริด นะครับยังเด็กอยู่เลยนะครับเนี่ย แล้วก็คิงส์ลีย์โคแมน ทีโอเอเนเดสของทางเอซีมิลานก็มีด้วยนะครับ ดาโยอูบันเบกาโนไบเยิร์นมิวนิก เดี๋ยวแต่ของไลป์ซิก นะครับแล้วก็ อาราฟาเอลวารานของทางแมนยู นะครับแล้วเดี๋ยวจะเตะลิเวอร์พูลอีก ใช่ นะครับสตีฟมองดองด้า ที่หน้าหน้าตาคล้ายๆเอกราชเก่งทุกทางสตีฟมองดองด้าหน้าตาคล้ายเอกราชเก่งทุกทางไม่เชื่อไปดูได้ แล้วก็ก็มาด้วยก็มาด้วยแล้วก็อองตวนกรีซมันน์กองหน้าหน้าหล่อ นะครับวิลเลียมซาลิบาของอาร์เซนอลก็มา มาคุตตูรามเรียกติดแทนคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับ มาคุตตูรามลูกชายของลิยองตูรามอดีตกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ บัตเตโอกูเอดูซี่อดีตนักเตะของอาร์เซนอลไม่รู้ยังอยู่อาร์เซนอลหรือเปล่าอาร์เซนอลให้ยืมหรือว่ายังไงผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้อยู่มาร์เซยนะครับ แล้วก็อยู่แฮท่าด้วยแล้วก็ตอนนี้อยู่มาร์เซย นะครับแล้วก็ชูคุนเด้ที่เชลซีเคยขอไปซื้อแต่ซื้อไม่สำเร็จไม่ได้ย้ายมานะครับ ชูคุนเด้ก็ติดด้วยนะครับ เพราะว่าฝรั่งเศสจะชนะออสเตรเลีย สองประตูต่อหนึ่งอะผมเบียดเบียดอะไม่น่าจะถล่มง่ายๆอยู่แล้วแหละ แค่เบียดชนะพอ ผมว่าเอาอย่างนั้นนะเดเด้เดเดเดชองน่าจะคิดได้ประมาณนี้ ทีนี้มาดูคืนวันพุธบ้างครับ โมร็อกโกโครเอเชียโอ้โหโมร็อกโกมีใครบ้าง บางคนอาจจะงงโมร็อกโกประเทศอะไรวะ <laughs> เป็นแอฟริกาอาหรับ ถ้าทรงจะคล้ายๆอียิปต์ ทรงจะคล้ายๆอียิปต์เป็นแอฟริกาอาหรับเหมือนกันแอลจีเรียตูนิเซีย นะครับแบบแนวเดียวกันหมดเลยเป็นแอฟริกาอาหรับโมร็อกโกก็ใช่ก็เป็นหนึ่งในนั้น นะครับ ก็โมร็อกโกกับโครเอเชียเนี่ยโมร็อกโกมีฮาคิมซีเยกจำได้ใช่ไหม ถ้าจะโดนดองก็ส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่กับทางเชลซี โดนดองสักเค็มปีหมดแล้วนักเตะ แทบไม่ได้ลงเลยนะครับแฟนบอลเชลซีหรือคนบางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ว่ายังเขายังอยู่ อยู่อาแจกได้ลงทุกนัดครับไม่เอาครับมาเชลซีเป็นสำรองส่วนใหญ่ นะครับไม่รู้คิดยังไงครับถึงย้ายมาอาจจะเป็นเพราะเงินก็ได้ นะครับอันนี้ผมเดานะ อย่าอย่าว่าผมนะอย่าด่าผมเลยขอเถอะ นะผมเดาเฉยๆแต่ย้ายมาก็สำรองอ่ะ นะครับแล้วก็อาชาฟฮาคิมี่ของทาง อ่านักเตะอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดอ่าตอนนี้ย้ายอยู่ไหนอินเตอร์หรือ พี เอส เชวะไม่แน่ใจ พี เอส เช พี เอส เช เออ ยาซินบูนูโกของเซบีย่า นุสเซมัสซาอุยของทางไบเยิร์นมิวนิกเคยอยู่อาแจกมาก่อน นะครับแล้วก็ อ่า นั่นแหละประมาณนี้นะครับนี่คือนักเตะของทางโมร็อกโกครับ ส่วนทางฝั่งของโครเอเชียครับเพียบเลยครับ เพียบเลย นะ โหตัวเด็ดๆเพียบไม่ว่าเป็นอีวานเปริซิตอันเดคามาริตอาเซโลโบโซวิช นะครับลูก้าโมดิชอีวานลาคิติชผมไม่แน่ใจว่ามาไหม นะครับ แล้วก็ มีอะไรนะบิสลาบิสลาฟออซิตอ่าเดี๋ยวนี้มีออซิตด้วยแล้วก็มาเตโอโควาซิตอีก ยอตโก้กวาดิโอนิโคล่าวลาซิตโกเป็นโดมินิกวิลาเอ่อลิวาโควิดอ่า ทางโควิดจะเยอะแถวยุโรปตะวันออกเนี่ยวิธีว่าโควิดบอสโก้ยังโควิดโควิดหมดเลยอ่ะ <laughs> แถวยุโรปตะวันออกอ่ะโควิดเยอะมากชื่อในนามสกุลเขาว่าโควิดเยอะมากไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไรนะครับ โอเค เดียนล็อบเลนยังมาเลยใช่ไหม โอ้สนุกโมร็อกโกโครเอเชียโครเอเชียไม่ง่ายแน่นอนครับ สนุกอาจจะเสมอหรือถ้ามีชนะเป็นโครเอเชีย ตามหมากลุก คู่ต่อไปครับอ่าเป็นคู่ระหว่างเยอรมันกับญี่ปุ่นเยอรมันกับญี่ปุ่นคู่นี้น่าสนใจเพราะว่าญี่ปุ่นมีไดอิชิคามาดะใช่ไหม รู้ทาง เยอรมันเป็นอย่างดี เพราะว่าเป็นนักเตะที่เล่นในบุนเดสอยู่แล้ว นะครับจะไม่รู้จักทีมจากบุนเดสหรือนักเตะทีมชาติเยอรมันเลยก็ใช่ก็ใช่ที่ นะครับแต่ได้เจอมาริโอกาเซ่เป็นแฟรงก์เฟิร์ตเป็นทีมอยู่ทีมเดียวกันไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันสนุกแน่ มาริโอกาเซ่เจอกับไดชิคามาดะ สนุกแน่นอน นอกจากไดชิคามาดะแล้วยังมีใครอีกครับ เพียบเลยครับ เอจิคาวาชิมะโกจอมเก๋า ฮิโรกิซากาอิทาเคฮิโร่โทมิยาสึกองกองหลังของทางอาร์เซนอล นะครับแล้วก็เคียวโงะคุรุฮาชิได้มาไหมวะน่าจะไม่ติดเซลติกแต่ว่ามีคนมาแทนครับคือไดเซนมาเอดะ ของหน้าหัวล้นๆอ่ะหนวดหนวดแล้วมีหัวล้นๆแล้วก็คาโอรุมิโตมะของทางไบตันนะครับ วัตารุเอนโดสตุตการ์ดหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะใช่น่าใช่แล้วก็มายะโยชิดะของทางชาวเก้ศูนย์สี่ นะครับอืมโคอิตาคุระ ตาเกวุสะคุโบะของทางเบียร์เลเอาหรือโซเซดาดนี่แหละสเปนทั้งทีมหนึ่งอ่ะ แล้วก็ทาคุมะอาซาโนะนี่โหดังๆทั้งนั้นเยอรมันครับรอบนี้ไม่มีมาโคลอยเจ็บก็จริงแต่หายกลับมาไม่ทัน หมดสิทธิ์อดเล่นทีมชาติอยู่ดีส่วนติโบเวเนอร์เจ็บเลยอันนั้นไม่ได้เล่นแน่นอน จะมีก็มีอิลคายกุนโดกันเออแล้วมีมาเนลนอยเออร์ด้วยนะ ยังอยู่นะครับเป็นกัปตันทีมด้วย คาริมาเดเยมี่กองหน้ากองหน้าตัวจี๊ดๆแล้วมีมุส ยุสุฟามูโกโก้โหยิงคมมากๆของทางดอร์ทมุนด์อายุยังน้อยด้วย เลรอยซาเน่โทมัสมูลเลอร์นิคาร์ฟาลคูก็มานะครับ มาอันเดรเตสเตเกนลิโก้ชอตเตอร์เบกผมเห็นหลายเกมแล้วเล่นดีมากๆของทางดอร์ทมุนด์ใช่ไหมครับแบ็กซ้ายดอร์ทมุนด์ลิโก้ชอตเตอร์เบก จามามูเซียล่าโยนัสฮอปมันแซกกานาบีลูคัสคอตเตอร์มันเดวิดลอมยังมีเลย <laughs> เดวิดลอมของทางไลป์ซิก น่าสนใจมากครับเยอรมันญี่ปุ่นแทบไม่เคยเจอกันเลยในบอลโลก คือไม่ง่ายแน่เยอรมันเจอญี่ปุ่นใครว่าหมูไม่หมูนะอาจจะเสมอหรือดีไม่ดีชนะก็ชนะเป็นเบียดเยอรมัน นะครับโอเคต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างสเปนกับคอสตาริกา สเปนมีใครบ้างครับมีโรเบิร์ตซันเชสของทางไบรตัน โอ้โหอย่างนี้แสดงว่าโรเบิร์ตซันเชสจะได้เจอกับ มิโตมะถ้าลง เหมือนกันนะเจอกันเลยนะโรเบิร์ตซันเชสกับมิโตมะ ไบรตันทั้งคู่ ใช่ แต่ยังไม่ใช่เกมนี้ไงสเปนยังไม่เจอญี่ปุ่นเกมนี้เกมนี้ญี่ปุ่นเจอเยอรมันก่อน ใช่แล้วก็มีอัลวาโรโมราตาดานี่โอโมไลป์ซิกไลป์ซิกอีกแล้วโอ้โหเจอทางทีมชาติเยอรมันไลป์ซิกเพียบเลยครับเดวิดลอม นะครับโอ้โหแล้วยังมีใครอีกนะ เพียบเลยอ่ะ <laughs> ใช่ใช่ โอ้โห นะครับ เปดี้อีกของทางบาซ่า นะครับคาร์ลอสโซเล โคเก้กาแล้วก็กาบี้โคเซ่กายาดานี่คาบาคาวเซซ่าอัเบกุเรตาหรือว่าเดฟ เซซ่าอัเบกุเรตาแล้วก็ดาบิดรายาโกของทางเบนฟอร์ดก็เป็นหนึ่งในสามโกของทางสเปนด้วยนะครับไม่ธรรมดา นะครับก็รอลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่เจอคอสตาริกาผมว่าไม่น่ามีปัญหาน่าจะชนะได้แต่ผมว่าสนุกชนะแบบสนุก สองหนึ่ง สามหนึ่ง ยิงได้ทั้งสองฝั่ง คอสตาริกายังมีเคเลอร์นาบาเป็นโกอยู่นะครับ ถึงว่าตอนนี้อาจจะตกระกำลำบากกับทางเปเช่เป็นสำรองส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เล่นเป็นมือหนึ่งมือหนึ่งเป็นของจารุจิดอนนารูมา นะครับก็ ยังได้เป็นตัวจริงของทางคอสตาริกาทีมกล้วยหอมอยู่นะครับ แล้วก็มีไบอันรุยส์ด้วย ไบอันโอเบียโด โจเอลแคมเบลก็มีนะ แล้วก็มีออสการ์ดูอาเต้ เดนเซลวัตอะไรนะเคนดัลวัตสันอ่าแล้วก็เซโซบอเกสประมาณนี้ครับ คอสตาริกา คู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างอ่าเบลเยียมกับแคนาดา นะครับ เบลเยียมกับแคนาดาใช่ไหม โหสนุกนะ ตัวผู้เล่นน่าสนใจเพียบเลยนะครับเบลเยียมกับแคนาดา เบลเยียม มีโกแบบเบียดเบียดกันสนุกอย่างซิโบกุกตัวกับซิโมงเมโยเล่ซิโมงเมโยเล่หลังๆก็เหนียวขึ้นมานะครับอยู่ข้างขับบุตโอ้โหไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผลงานดีเหลือเกินช่วงนี้ทำให้ถูกเรียกติดทีมชาติเบลเยียมเลยนะครับไปแย่งตำแหน่งกับซิโบกุกตัวเอาละกันนะครับ ของเรอัลของเรอัลมาดริด แล้วก็ขาดไม่ได้ครับเควินเดบรอย บางคนไปเรียกเควินเดบรุน เมื่อก่อนตอนแรกผมไม่รู้ผมเรียกว่าเควินเดบรุนเดบรุนบรุน บี ยู ไอ เอ็น อี เดบรุนไปเลย เฮ้ยกินเดบรอยถามได้เดบรอย เป็นเฮ้ยเรียก บอบูคุณบอบูเรียกว่าอะไรนะเดอะบาวเนอร์ไปเรียกมาจากคนอื่นที่เรียกเดอะบาวเนอร์บรอยนะบรอยผมชัวร์ชัวร์ผมชัวร์เพราะว่าผมคุยกับคนเบลเยียมมาเมื่อก่อนนานมากๆแล้ว ผมไปอ่านว่าอย่างนี้เรียกว่าอะไรครับเรียกเดบรอยคือมันสระออยอ่ะเออชัวร์ พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี เอเดนอาซาน่าจะได้น่าจะมีสิทธิ์ลงแล้วดูเขาคู่เห็นบอกเจ็บไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้เล่น และยังมียานิกกาลาโก้ ที่เพิ่งยิงจุดโทษไม่เข้าในเกมเจอกับเลเวอร์สมัครแอตมาดริด แล้วก็อักเซวิเซลมิดฟิลด์ผมแบบแอฟโลนิดนึงผมยุ่งๆนะครับยูรี่เตเลมันโคเอนคาสทิลชาว เดอแคเตเร ชาวเดอแคเตเร ของทางเอซีมิลานด้วยนะครับมิดฟิลด์หน้าหล่อหน้าคล้ายกาก้าแต่ผมทองทองหน่อย นึกออกใช่ไหมกาก้านึกออกใช่ไหมนั่นแหละหน้าคล้ายกาก้าแต่ผมทองทอง ผมออกน้ำตาลน้ำตาลคือไม่ดำเท่าไหร่ นะครับยังมิดฟิลด์ดาวเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งของทางเอซีมิลานปีศาจแดงดำ ก็ติดปีศาจเหมือนกันนะปีศาจแดงแห่งยุโรปก็คือเบลเยียมแม่งอยู่แต่ปีศาจตลอดเลยมิลานก็ปีศาจเบลเยียมก็ปีศาจนะครับ โอ้โห แล้วก็ วอลฟาสของทางเลสเตอร์ก็ติดนะรวมถึงเลียนเดอร์เดนดองเคอร์ด้วย นะครับโหนี่คือเบลเยียมน่าสนใจมากส่วนทางฝั่งของแคนาดาผมรู้จักจริงๆอ่ะมีจูเนียร์ฮอยเลต เมื่อก่อนอยู่ทางไรนิวคาสเซิลใช่ไหมจูเนียร์ฮอยเลตเออคุณโอ้นักเตะทีมชาติแคนาดานะครับแล้วก็มีอัลฟอนโซเดวิสนะครับก็คือแบ็กซ้ายของทาง บาเยิร์นนะครับ อืมก็เป็นนักเตะทีมชาติแคนาดาเหมือนกันที่ผิวเข้มๆนิดนึงนะครับอย่าไปว่าเขาดำทั้งที่เขาผิวเข้ม นะครับโอเคแล้วก็มิลานบอยานใช่ไหมที่เป็นโกของทางเอ่อเลสตาเบลเกตนะก็เป็นคนแคนาดาเหมือนกันรวมถึง อ่าทยอนบูชานันของทางขับบุช นะครับแล้วก็อาซิบ้าฮาจินสันตอนนี้เป็นกัปตันทีมแก่มากเลยครับ จะสี่สิบอยู่แล้วนะครับก็ติดทีมชาติแคนาดา นะครับน่าสนใจครับน่าสนใจแต่ผมว่าเกมนี้สุดท้ายแล้วเบลเยียมน่าจะชนะ นะครับเดี๋ยวกี่ลูกแค่นั้นเองเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไงก็ฝาก ติดตามกันด้วยแล้วกันว่าบอลโลกรอบนี้พบกับผมต่อช่วงหน้า ช่วงสุดท้าย ของ อ่า World Cup สองพันยี่สิบสอง mania นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับเหลืออีกสี่คู่เองใจเย็น นะไว้เจอกันครับช่วงหน้า